สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับแม่หมอออมมี่เข้าสู่เพจแม่ลูกผูกดวงนะคะ ในวันนี้เข้ากันที่หัวข้อนะคะ ช่วงนี้นะคะ คนที่คุณคิดถึงอยู่อาจจะเป็นเพื่อนคนรักเก่าเจ้านายนะคะลูกน้องพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่คนรอบตัวคุณนะคะ จริงๆแล้วหัวข้อนี้ทุกคนดูได้หมดเลยเนาะเดี๋ยวแม่หมอให้เลือกกันใน3ตัวเลือกนะคะช่วงนี้คนคนที่คุณคิดถึงอยู่นั้นนะคะเขาคิดยังไงกับคุณนั่นเองค่ะเรามา3ตัวเลือกโดยผ่านน้องแมว3ตัวเหมือนเดิมนะคะอ่ะชาวกองที่1ค่ะน้องแมวดำตัวนี้นะคะคิดถึงหน้าคนที่คุณคิดถึงอยู่ด้วยว่าช่วงนี้เขาคิดยังไงกับคุณ2ค่ะน้องแมวตัวที่2นะคะตัวนี้ค่ะและ3ค่ะน้องแมวตัวที่3คือตัวนี้นะคะเดี๋ยวแม่หมอเริ่มเลยนะคะสำหรับใครที่เลือกกองที่1เป็นน้องแมวดำเอาไว้นะคะว่าคือช่วงนี้นะคะคนคนนี้นะคะเขาคิดอะไรกับคุณเป็นคำถามแบบ ปัจจุบันนะคะว่าช่วงนี้เนาะคนคนนี้คิดยังไงกับคุณอยู่ คนคนนี้เขารู้สึกเขาขาดคุณไม่ได้นะอาจจะเป็นคนรักเก่าก็ได้มันขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องคู่เรื่องความรักนะคะเขาตัดสินใจที่อยากกลับมาหาคุณนะคะแล้วอยากให้คุณ ให้เขาเป็นตัวเลือกหนึ่งในใจคุณอะไรแบบนี้เขาอยากกลับมาดูแลค่ะทนุถนอม ดูแลคุณให้มากที่สุดเท่าที่เขาทำได้หรือก่อนหน้านี้คุณเคยอาจจะขอพูดขอบอกกับเขาไปก็ได้ ประมาณนี้อะไรแล้วแต่เนาะไอ้เรื่องการดูแลเรื่องการเงินได้ไหมได้ดูแลเรื่องความรู้สึกได้ไหมได้ดูแลทุกทั้งกายทั้งใจฉันได้ไหมได้อะไรแบบนี้ค่ะคนคนนี้อยากดูแลนะคะอยาก support เอาเป็นว่าเขาตัดสินใจอยู่ว่าช่วงนี้เขาอยากมาเจอคุณ จะต้องทำยังไงคนคนนี้จะทำทุกวิถีทางให้คุณกลับมามองเขาโฟกัสเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะหรือกลับมาเลือกเขาอีกครั้งนั่นเองนะคะโอเคเปิดรับพลังงานดีๆกลับไปเลยจ้ะชาวกองที่2ค่ะน้องแมวตัวนี้นะคะคนคนนี้นะคะที่คุณคิดถึงเขาอยู่เพื่อนพ่อแม่พี่น้องเจ้านายได้หมดเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าเขามีพลังงานอะไรอยากบอกแล้วเขาคิดอะไรกับคุณในใจแล้วลึกๆแล้วคนคนนี้เขาคิดอะไรคะ เขาแอบดูคุณแบบห่างๆแบบห่วงๆเลยอันนี้อาจจะเป็นเพื่อนก็ได้นะคะห่างๆแบบห่วงๆแต่ไม่กล้าคุยเพราะก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยมีประเด็นทะเลาะกับเขาหรือเปล่าแต่ถ้าช่วงนี้คุณได้เจอหรือได้คุยคนคนนี้ มองโดยรวมอะเหมือนดูดีนะเหมือนเขาไม่ได้คิดร้ายอะไรกับคุณแต่แม่หมออยากจะแนะนำให้คุณระวังตัวเอาไว้ดีกว่าไปแก้เนาะเขาไม่ค่อยคิดดีกับคุณนะคะระวังจะมีประเด็นเลิกราหย่าร้างหรือผิดใจกันไปอีกหรือทะเลาะกันไปอีกก็ได้แค่คุยแบบห่างๆแบบห่วงๆรักกันนะคะเว้นระยะ เขาเรียกว่าอะไรเว้นระยะความสัมพันธ์เว้นระยะห่างกันเอาไว้นิดนึงกับเขาคนนี้ที่คุณคิดถึงนะคะชาวกองที่2จบกันไปค่ะ3ค่ะน้องแมวตัวนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะคนที่คุณคิดถึงอยู่นะคะแล้วเขาคิดยังไงกับคุณอยู่นั่นเองคิดถึงหน้าเขาเลย คนรักกันหรือเปล่าคะเนี่ย เขารู้สึกว่าคุณกับเขาเป็น roommate twin flame อะไรกันเลยนะ รู้สึกคู่เวรคู่กรรมอะไรแบบนี้ด้วย เขาแอบดูเช็คตรวจสอบแล้วรู้สึกห่วงคุณมากๆ ในใจร้อนใจ แอบหึงแอบหวง แอบอยากคุยด้วย แล้วอยากเดินทางมาหามากๆนะคะ ร้อนใจคุณมากๆ เราก็แอบดูแอบมองแอบส่องด้วยค่ะ ว่าช่วงนี้คุณมีใครหรือเปล่านะคะ ชาวกองที่3ถ้าเกิดว่าไม่ใช่คนรัก แต่มันขึ้นมาเป็นคนรักก็ เนาะอีกประเด็นก็เตือนไว้เลย ถ้าคุณได้นึกถึงคนคนนี้นะคะ ระวังนะ เขาจะมีเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยมาปรึกษามาถามคุณด้วย มันเป็นในรูปแบบของพลังงานการไม่ค่อยสบาย ไม่ค่อยสบายใจ สบายกายก็ได้ค่ะ เขาร้อนใจแล้วอยากเดินทางมาให้คุณช่วย ประมาณนี้เลยนะคะ โอเค จบกันไป3กองแล้วนะคะ เดี๋ยวรอดูกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ฝากกันไว้นะคะ กับองค์พระท้าวเวสสุวรรณนะคะ ถ้าเกิดว่ามีลูกดวงคนไหนสนใจพระท้าวเวสสุวรรณอันนี้เป็นสีม่วงนะคะ ของแม่หมอเป็นสายปรับระดับได้แบบนี้นะคะ มีสีดำสีม่วง สีชมพู สีแดง สีเหลือง สีส้ม สีขาวนะคะ ก็ทักเพจได้เลยนะคะ แบบนี้สวยงามมาก คือผู้หญิงผู้ชายใส่ได้หมดเลยนะคะ ใครสนใจทักเพจแม่ลูกผูกดวงได้เลย ปรับระดับเล็กใหญ่ใส่ได้แม่หมอข้อมือเล็กมากก็ใส่ได้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ใส่คู่กับหินแบบนี้ก็สวยๆเก๋ๆกันไปเลยแบบหินแบบนี้ก็มีนะคะ มีทุกสีเลยเนาะ ก็ทักเพจได้เช่นเดียวกันนะคะ และใครอยากดูดวงส่วนตัวทักเพจแม่ลูกผูกดวงมาได้เลยสำหรับวันนี้แม่หมอออมมี่ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ